อันดับแรกก็ใส่เครื่องลงไปนะคะ ก็มีพริกตะไคร้นะคะ หัวหอมกระเทียมแล้วก็กระชายค่ะ ใส่ไปพร้อมกับไก่เลยนะคะ ตามด้วยใส่ปลาร้านะคะ เติมน้ำเปล่า หลังจากนั้นก็เปิดแก๊สเลยจ้า เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดแล้วก็ใส่มะขามไปด้วยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ รอให้เดือดคนอีกรอบจ้า คนไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่เริ่มสุก แล้วเราก็จะตามด้วยใบหอมค่ะ รอให้เดือดแล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า พอไก่สุกนะคะ เราก็จะเติมน้ำเลยค่ะ เติมได้ตามใจชอบของเราเลย ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มากนะคะ รอให้น้ำเดือดเราก็คนได้เลยค่ะ คนให้เข้ากัน ถึงขั้นตอนนี้เราสามารถชิมได้เลยนะคะ ถ้าไม่พอใจในรสชาติก็สามารถเติมปลาร้าเติมน้ำปลาใส่เพิ่มได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ส้มปอนนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบหอมอีกรอบค่ะ คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อันนี้จะเป็นสูตรต้มไก่บ้านสูตรบ้านๆเลยนะคะ สูตรของแม่บีเอง คือซดน้ำแซ่บมากค่ะสูตรนี้